สรุปประเด็นทองคำขออภัยครับสรุปข่าวประจำช่วงเช้าวันที่ 2 เดือนพฤษภาคมนะครับคุณผู้ชมไปเริ่มต้นกันที่ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ก่อนเลยนะครับปิดบวกไป 0.21% S&P 500 ปิดบวก 0.63% แล้วก็ NASDAQ ปิดบวกมากที่สุด 1.52% ครับ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสบดีโดยดาวโจนส์และ S&P 500 นั้นปิดในแดนบวกติดต่อกันเป็นวันที่ 8 ขณะที่ดัชนี NASDAQ นั้นปิดพุ่งขึ้นกว่า 1.5% ขานรับกับผลประกอบการที่แข็งแกร่งเกินคาดของบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่อย่าง Microsoft และ Meta Platform Microsoft นั้นได้มีการเปิดเผยกำไรและก็รายได้ที่สูงเกินคาดในไตรมาสที่ 3 ของปีงบการเงิน 2568 ซึ่งสิ้นสุดณวันที่ 31 มีนาคมนะครับโดยได้รับแรงหนุนจากความแข็งแกร่งของธุรกิจนะฮะ Azure นะฮะถ้าเกิดว่าผมสะกดผิดต้องกราบขอประทานอภัยนะครับซึ่งเป็นธุรกิจคลาวด์นอกจากนี้ Microsoft นั้นยังได้ปรับเพิ่มคาดการรายได้จากธุรกิจดังกล่าวในไตรมาสที่ 4 ของปีงบการเงิน 2568 อีกด้วย หุ้น Microsoft นั้นพุ่งขึ้น 7.6% ปิดที่ระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมขานรับกับผลประกอบการที่แข็งแกร่งและก็เป็นปัจจัยหนุนมูลค่าตามราคาตลาดของ Microsoft พุ่งขึ้นแซงหน้าบริษัท Apple ในระหว่างวันครับทุกท่าน ทีนี้นะครับนักลงทุนครับเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันดีกว่านะครับเมื่อคืนนี้ปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปสดใสเลยทีเดียว สัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กก็ปิดตัวในแดนบวกวันพฤหัสบดีหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐขู่ว่าจะคว่ำบาตรอิหร่านภายหลังจากการเจรจานิวเคลียร์รอบที่ 4 ระหว่างสหรัฐและอิหร่านถูกเลื่อนออกไปครับ ประธานาธิบดีทรัมป์นั้นได้โพสต์ข้อความบนแพลตฟอร์ม Truth Social เมื่อวานนี้ว่าการซื้อน้ำมันหรือผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมเคมีจากอิหร่านทั้งหมดจะต้องยุติลง และประเทศหรือว่าบุคคลใดที่ซื้อสินค้าเหล่านี้จากอิหร่านนั้นจะถูกคว่ำบาตรขั้นทุติยภูมิ คำขู่ดังกล่าวนั้นมีขึ้นหลังจากที่เอสมาอิล บาเกอีนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านได้กล่าวว่าการเจรจานิวเคลียร์รอบที่ 4 ระหว่างอิหร่านกับสหรัฐซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์นี้ที่กรุงโรมถูกเลื่อนออกไปตามข้อเสนอของโอมานขณะที่กำหนดวันเจรจาใหม่นั้นจะมีการประกาศให้ทราบต่อไปในภายหลัง ทั้งนี้นะครับโอมานนั้นทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการเจรจาระหว่างอิหร่านกับสหรัฐเพื่อช่วยลดความเห็นต่างระหว่างทั้งสองประเทศและก็ส่งเสริมเสถียรภาพในภูมิภาค โดยการเจรจารอบแรกนั้น อิหร่านกับสหรัฐจัดขึ้นที่กรุงมัสกัตเมืองหลวงของโอมานครับเมื่อวันที่ 12 เมษายน และก็รอบที่ 2 นั้นนะครับจัดขึ้นที่กรุงโรมเมื่อวันที่ 19 เมษายนครับ ทางด้านนักวิเคราะห์จากบริษัท Ripple Oil Associates นะครับได้มีการคาดการณ์ว่า หากรัฐบาลทรัมป์นั้นบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรขั้นทุติยภูมิกับประเทศที่ซื้อน้ำมันจากอิหร่านตามคำขู่ ก็จะส่งผลทำให้อุปทานน้ำมันในตลาดโลกนั้นลดลงประมาณ 1.5 ล้านบาร์เรลต่อวันเลยทีเดียวครับ ขณะที่นักทุนนั้นก็จับตาดูความเคลื่อนไหวของซาอุดิอาระเบียนะครับหลังจากที่สื่อรายงานว่าซาอุดิอาระเบียไม่เต็มใจที่จะพยุงตลาดน้ำมันด้วยการปรับลดกำลังการผลิตเพิ่มเติมนอกจากนี้ซาอุดิอาระเบียยังยืนยันว่าสามารถรับมือกับภาวะราคาน้ำมันต่ำเป็นเวลานานได้นับเป็นการส่งสัญญาณว่าซาอุดิอาระเบียนั้นซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของโลกอาจจะเปลี่ยนจุดยืนไปเป็นการเพิ่มการผลิตน้ำมันครับเพื่อที่จะชิงส่วนแบ่งทางตลาดกลับคืนมา นอกจากนี้นะครับนักทุนนั้นจับตาการประชุมของสมาชิก 8 ประเทศของกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันโอเปกและก็ชาติพันธมิตรหรือว่า OPEC Plus ในวันที่ 5 พฤษภาคมโดยที่จะประชุมจะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับกำหนดการผลิตเพิ่มเติมในเดือนมิถุนายนด้วยครับทุกท่าน นี่เป็นสิ่งที่มีการรายงานเข้ามานะครับนักทุนครับ ทุกท่านครับ เมื่อเรามาดูกราฟราคาน้ำมันดิบแล้วนะครับราคาน้ำมันนี่ฟื้นตัวเกือบจะได้ครึ่งทางแล้วถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะถ้าเกิดว่าอิหร่านไม่สามารถที่จะส่งออกน้ำมันได้จริงตามที่สำนักข่าวรายงานเขาบอกว่าปริมาณน้ำมันในตลาดนั้นจะหายไปประมาณ 1.5 ล้านบาร์เรลซึ่งมันจะเทียบเท่ากับความกังวลว่า ทางฝ่ายของโอเปกนั้นจะทำการเพิ่มกำลังการผลิต เกินมาประมาณสัก1ล้านบาร์เรลต่อวันหรือเปล่า น้ำหนักมันพอๆกันครับกราฟก็เลยดีกลับขึ้นมาเกือบจะครึ่งทาง ดังนั้นเมื่อปัจจัยพื้นฐานมันเริ่มมาคานกันสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือกลับมาวัดกันที่แนวทางทางด้านเทคนิคแล้วครับ ผมอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นจับตาดูโซน 60 ถึง 61 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลให้ดีๆ ถ้าทะลุได้ เขากลับหน้า buy ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าทะลุไม่ได้การลงต่อยชุดหนึ่งก็ควรจะเริ่มต้นในบริเวณแถวนี้เป็นต้นไปได้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่มีการรายงานเข้ามาเกี่ยวกับราคาน้ำมันดิบครับ ส่วนราคาทองคำครับไม่พูดถึงคงจะไม่ได้ ราคาทองคำนะครับปิดร่วง 96.9 เหรียญหลังเจรจาการค้าส่งสัญญาณคืบหน้า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับผู้นำของสหรัฐได้ส่งสัญญาณว่าสหรัฐนั้นอาจจะบรรลุข้อตกลงการค้ากับอินเดีย ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ และยังกล่าวด้วยนะครับว่ามีโอกาสที่สหรัฐนั้นจะบรรลุข้อตกลงกับจีนด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับบัญชีโซเชียลมีเดียของสื่อรัฐบาลจีนยังระบุว่าสหรัฐนั้นได้ติดต่อมายังจีนเพื่อขอเจรจาเกี่ยวกับภาษีศุลกากรที่ประธานาธิบดีทรัมป์เรียกเก็บจากจีนในอัตรา 145% ครับ ขณะที่ตลาดจีนนะครับก็ยังปิดทำงานอยู่นะครับเนื่องในวันแรงงานตั้งแต่วันที่ 1 ก็คือเมื่อวานที่ผ่านมายาวไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคมเลยครับ ซึ่งก็ทำให้บรรยากาศการซื้อขายในช่วงเช้าเนี่ยเป็นไปอย่างซบเซาเลย และอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นั่นจะมีการประกาศตัวเลข Non-Farm Payroll ซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญเลย ถามว่าในครั้งนี้จะแรงไหมคุณครับ ปกติเลย ถ้าตลาดมีข่าวนอกตารางอยู่นะครับตัวนี้อาจจะไม่ค่อยแรง แต่ช่วงนี้คนไม่ค่อยโฟกัสกันที่ข่าวนอกตารางเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันมีแต่เนื้อหาเดิมๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยขา buy ผมเรียกได้ว่าน่าจะเป็นความหวังเลยนะ อย่างในส่วนของตัว Non-Farm เนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะออกมาหนุนทองคำขึ้นได้ แล้วก็ในส่วนของตัวอัตราการว่างงานที่ทรงตัวนะครับ อัตราการมีส่วนร่วมตัวเลขคาดการณ์ยังไม่มานะ ส่วนรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงตัวนี้เป็นลบกับราคาทองหน่อยๆ แต่โฟกัสที่ตัว Non Farm Payroll ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคืนนี้ครับช่วงเวลา 19 นาฬิกาเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นี่คือการสรุปข่าวของเรา เดี๋ยวเราไปชมโฆษณาที่น่าสนใจกันนะครับนักทุน 1 นาที 30 วินาที และผมจะกลับมาพร้อมกับแนวรับแนวต้านชุดใหม่ครับทุกท่าน ขอบคุณครับ
มาแล้วครับผมสำหรับลูกค้า XM ทุกคนนะครับรอคอยกันมาอย่างยาวนานกับโปรโมชั่นโบนัส 100%เต็มเลยครับสะสมได้สูงสุดถึง500 US ดอลลาร์แต่บอกไว้ก่อนนะใช้ได้แค่บัญชีแบบ standard เท่านั้นเลยนะครับแล้วนอกจากนักลงทุนจะรับโบนัสแล้วใครก็ตามที่อยู่ภายใต้ Partner Code คูเปา123 นักลงทุนจะได้รับ rebate เงินคืนจากการเทรดของนักลงทุนกลับไปด้วยเข้าสู่ My Wallet ในทุกๆวันก่อนเที่ยงเลยนะครับทุกท่านครับแล้วนอกเหนือจากโบนัส 100% นี้แล้ว XM ยังมีในส่วนของตัวโปรโมชั่นเทรดทุก 25 หลอตรับไปเลย 150 เหรียญครับนักลงทุนจะปั๊มยังไงก็สามารถทำได้แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะก็ปล่อยให้กิจกรรมตรงนี้เนี่ยเขาเป็นของลูกค้ารายใหญ่ของโบรกเกอร์ XM ไปแล้วกันครับใครที่เป็นรายย่อยหรือว่าเงินทุนน้อยๆมีพอร์ตเล็กๆเราเทรดกันตามปกติของเราจะดีกว่านะและเพิ่มเติมนิดนึงครับทุก 25 หลอต XM อาจจะแจกให้กับนักลงทุน 150 เหรียญเป็นเงินจริงๆไม่ใช่โบนัสเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้กับนักลงทุนในฝั่งของ rebate อีกประมาณ 170 เหรียญรวมกันเป็น 300 กว่าเหรียญเลยทีเดียวแต่อย่าลืมนะครับทุกบัญชี standard นั้นจะต้องอยู่ภายใต้ Partner Code คูเปา123 ถึงจะสามารถรับ rebate เงินคืนได้แต่ถ้าใครที่ยังไม่อยู่นะครับนักลงทุนครับภายใต้ Partner Code ตรงนี้เดี๋ยวจบไลฟ์สดแล้วนะครับผมจะมีวิธีการ ให้นักลงทุนดูว่าเพียงแค่เปิดบัญชีเทรดเสริมขึ้นมาใส่รหัสพันธมิตรคูเปา123 เท่านี้ก็จบแล้วนะครับยังไงฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะขอบคุณครับ